ยา
เฮ้ยบ้านบ้านกูมีบ้านกูมี
ไอ้โป้ยมาเล่นกับเราไอ้เพื่อน
เพื่อน
ล่วงไปถึง เหลือตัวซ้ายตัวนึงเพื่อน
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่งข้างหน้า
ใช่ใช่ ล่วงเพื่อนล่วง โอเคเพื่อนเคลียร์
Easy go.
รอบนี้อ่ะเพื่อนกูยัดไปอีกจ้ะ
มันยัดแต่มันอยู่ข้างนอกครับ
เฮ้ยไม่ไม่มันลงคือข้างนอกไปข้างนอก
มันลงนอก
ไม่น่าแต่เลยอี
ปืนครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวพี่ ผมมีปืน
อ่ะลิงบอมกูซ่า ลิงบอมกูซ่าไง
ผมมีปืนผมมีปืนใจเย็น
มาเพื่อนมา
เขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจก่อนเพื่อนโถ
เพื่อนถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา
เออ เราช่วยเพื่อนเอง เราช่วยเพื่อนเอง
ไปไปไป
เฮ้ยมันมันนี้มันนี้มันนี้มันมาแล้ว
มันมีที่ขวาอีกมันมีที่ขวาอีกถอยถอยถอยก้อนถอยก้อน
เออ ไปยาไปยาไป ใจเย็นไว้แล้ว
แป๊บนึง ออกไปวะเนี่ย
ปืนขอปืนสักหน่อยได้ปะล่ะ
ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะตรงนั้นนะ
ขอปืนประดับหน่อย
มาออกมา
นะส่วนหมดแล้ว
ฝั่งนู้น
เพื่อนเพื่อนมาเอายาก่อนเพื่อน
บ้านฝั่งนู้น
นี่นี่นี่ยาอ่ะ
เฮ้ยบ้านบ้านกูมีบ้านกูมี
ตัวสุดท้ายตายแล้วครับ
ใครอยู่ตรงบ้านกู
ผมมันตายแล้ว
โอเคโอเค เราเราไปงี้ดีกว่าไหมเราไปทางบ้านกูไหม ทางนั้นเยอะนะ
เป็น ทางขวามีที่หนึ่ง
พี่หมีกับเพื่อนมาทางนี้เร็ว
ถอยถอยก่อนก็ได้
เฮ้ยเฮียมีมี ตรงนี้มาใหม่
ฝั่งเราฝั่งขวามีโอเค
Watch out!
อุ้ยไม่ใช่เพื่อนเขาไปนู่นกันแล้ว เราต้องไปบนเขาเพื่อนไป เพื่อนเราเยอะมาทางนี้เราไปนู่นแล้ว
ยังยังผมยังไม่ดันไปเลย ดูอยู่ดูอยู่
ครับครับครับแตกครับ
แป๊บแป๊บ
เข้ามาช่วยเพื่อน เออเอาเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เป็นเพื่อนสุดยอด
ตรงนี้ตี้หนึ่งเลย
มีเอ็มโฟร์ มีเอ็มโฟร์
ทางนี้ก็นะ
เธอในศพอ่ะ เธอมียัง
เออได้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  เพื่อนใจใจ บ่มีบ่มี
หน้าผมตีหนึ่งเลย
โอเคโอเค
ขอเคลียร์ของกันก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อุ้ย นี่นึกว่าแม่งโง่
เฮ้ย
ไปเถอะ เราจะได้อ้อมอ้อมแล้วไปช่วยเพื่อน
ไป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  เสื้อเสื้อลิงบอมได้ปะ
ได้อยู่เพื่อนมันอยู่ข้างมันอยู่ข้างในเลย
เดี๋ยวเราช่วยลิงบอมก่อน
กูจะช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย
Marked a location.
อ่ะพี่หมีเล่นก่อนเดี๋ยวเราไปช่วยเอง
ในบ้าน
อ้าวเบอร์หนึ่งไปนู่นด้วยว่ะเบอร์หนึ่งเอา
ลานอะ
ได้
เออสุดยอดมากเพืพื่อน
ลานก็มี
เฮ้ยตรงสามมี
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยโปนี่หว่า
เพื่อนหมดตัวละ
ไหน
ไอ้เหี้ยไอเจ็ดนี่ไง
เอ้ยไอโปเนี่ยไอเจ็ด
อ๋อผู้น้องเราเหรอ
มัน
เออ
มันโปรเหรอ
อะไรอ่ะมีโปรเหรอมีโปรเหรอ
ไอ้เหี้ยโปไอ้เหี้ยโป ที่มันเล่นกับเราไง
รู้จักลิงบอมเปล่าลิงบอมอ่ะ
ไอ้โปที่มันเล่นกับเราไอ้เพื่อน
ลิงบอมเปล่าเพื่อน เพื่อนเอาโปรมาด้วยเหรอ เพื่อนเอาโปรมาด้วยเหรอจ๊ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอโปโปน็อกอยู่เลยโปยังไม่ตาย
ไปแล้วมันตายแล้วผมซ้ำมันเมื่อกี้
อะไรอ่ะเอาโปรมาด้วยเหรอ
ไอ้จังหวัดแดงๆอ่ะ
ใช่ไหมไอไอธงแดงใช่ปะ ไอธงแดงใช่ปะ
เออไอ้ธงแดงอะเพื่อน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ใช่
นี้ศพศพศพโปมอยู่ข้างบน
ไวมากเอ้ยไม่มาเจอเราอะ
ไม่ไม่รู้ว่ามันใช่ใช่โปเปล่านะแต่มันไม่ได้
ปั่นเลย
ใช
ยิงผมนะ
โปโป
่
น้องน้องผม
โอ้ก็เนี่ยเราเล่นด้วยกัน น้องเบอร์สี่
มั่นใจขนาดนั้นเลยว่าเขาโป
หมอใช้โป
นี่นี่นี่
ผมมันเปิด
โอ้
ใช่ปะ
โปอะเพื่อน
โห
G U R I X I เจ็ดใช่ปะ
เออใช่
ตัวเนี้ยนะ
มันเปิดโปรมันใช้โปรแต่มันเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ว่ามันเปิดโปรมันจะดีตรงที่มันจะเปิดโปรบอกคนนู้นคนนี้
อ๋อเธอเธอพามาเล่นกับเรามั่งดิ
แต่มันเล่นไม่ แต่มันเล่นแบบไม่ค่อยเป็นเนาะ
เออน่าน่าจะประมาณนั้น
บึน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 
โปโปไม่ทันได้สวน
เออมันจะอึนๆน่ะมันจะกินน้ำส้มมาแล้วมันก็จะอึนๆจะเป็น
โปไปก่อนโปอึน อ๋อโปอึนใช่ไหมอันนั้นคือโปใช่ไหม
เออมันเป็นแบบโปรเนาะเฮ้ยแต่มันมันรู้นะว่าใครลงตรงไหนอะไรยังไง
เออนิสัยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันบื้อบื้อ
อ๋อ เพื่อนคบไว้นะ ผมรอให้ เพื่อนยิงเลยเพื่อน
เจอ
ด้วย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ยิงฟรียิงซัพพอร์ต
เออผมรวย
เจ็บครับต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้
เราทุกคน
Watch out!
คนเล่นตู้ไหม เรา ตู้มาแล้ว
ร่วงร่วง
มีนอนอยู่
เฮ้ยยังวะ มันจะนี่
หมดแล้วนะเพื่อน
ยังดาว ไอตัวนั้นอะดาว
อยู่ข้างหลัง
พี่หมีมีคุณสี
ลืมสามผมเพิ่งทิ้งไปลืมถาม ขอโทษด้วยครับ ก้อนหินฮะก้อนหิน
อยู่ตรงไหน
Watch out!
ตรงนี้
นี่นี่
ซ้ายก็มี
น้องตะโดนน้องตะโดน น้องตะโดน
Watch out!
โอเคเนาะอันนี้หมดเลยตี้นี้หมด
เหลือฝั่งขวาครับผม
มันมีกันสองตัว
เกิดในบ้านน้ำหมี ข้างหน้าหน้าบ้านน้ำหมี
แป๊บนึงใจเย็นนะ
มันเจ็บแล้ว
เข้าไปแล้วตัวหนึ่งน้ำหมีเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
หมดยัง
ระวังหลัง
ยังยัง
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวเหลืออีกตัวเดียว
ตรงไหน
อยู่ข้างบนข้างบน
มันวิ่งอ่ะไอชุดตัวหมีอ่ะ นั่นไงพี่หมีระวังระวัง
ไปโอเต้
ไป
บนหัวมี
ไปข้างบนมา
เฮ้ย เฮ้ยน้องสองเลย
เฮ้ยเพื่อน
พี่หลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยมันมีอีกตีหนึ่งนี่ว่ะ
ไอเป็ดไอเฮียเป็ด
ไอ้ที่หลังเข้า โคตร
โดนมันอ้อม
นายเอ้ยปาระเบิดมาฟรี
อุ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็ด
เพื่อนเพื่อนเราต้องไปวงอะ
Mark the location.
เออตายหาเลย
เออเป็ด ตายแล้วเหรอ
ไม่ทันด้วย
ๆมาจากไหนวะไอ้เป็ด
มันอ้อมไงไอตัวนั้นน่ะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตัวสโมกแน่เลย
ตัวเดียวดิอ่า
มีมีตรงหลังตรงหลังตรงหลังมี
ตัวปูสโมกอะ
มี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 โอ้โหตีหนึ่งเพื่อน
นี่ไง
เพื่อนงานหยาบแล้ว
เฮ้ย
หมอบเพื่อนหมอบหมอบ ล่วงไปหนึ่งเหลือ เหลือตัวซ้ายตัวนึงเพื่อน
เหลือเหลืออีกตัวหนึ่งข้างหน้า
ใช่ใช่ ล่วงเพื่อนล่วงโอ้โห <laughs> สายหมอบที่แท้ทรูเพื่อน โอ้โห บอกคำเดียวเลยฮะมีทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ใช้คำพูดว่ามีทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
สองสองวะวะเนี่ย
แยดอ แชโดเนี่ยฮะ
เก็บสองตัวเอง
รีแรงวันที่สิบสองนี้ครับทุกท่านนะฮะทุกท่านฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยฮะฝากกดแชร์กันเข้าไปสำหรับใครที่ชอบใจนะครับขาดอีกแค่เจ็ดร้อยท่านสุดท้ายนะครับจะครบ สองพัน ไลค์แล้วทุกท่านฝากกดไลค์หน่อยฮะ ฝากกดไลค์หน่อยฮะสุดจัดประหลัดบอกฮะแต่ไม่เชื่อเท่าได้ดูเอง <laughs> สวัสดีน้องฝนตกไหมลำปางฝันดีครับฝนตกครับเบอร์สี่เล่นเป็นเอาเรื่องจัดคือเป็นหมดทุกคนอ่ะผู้หญิงก็เล่นเป็นอ่ะ คือเล่นเป็นอ่ะวันนี้ผมจะเล่นกับตี้นี้น่าจะนานหน่อยนะคือกว่าจะเจอตี้เล่นเป็นนี่มันลำบากมากเลยนะเว้ยทุกท่าน เพื่อนเจอคนไหมอ่ะ
ยังไม่เจอเลยเพื่อนได้วงแล้วเนี่ย
มันจะตุ๋ยเราเปล่าวะ ยิ่งเหลือน้อยยิ่งน่ากลัวเพื่อน เมื่อกี้ก็โดนงูเห่าฉกไปรอบนึงแล้ว
สองสองเปล่าไม่รู้เนี่ย
เออ สองสองมันดีนะแต่ถ้ามันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง แบบอันตรายดิไม่รู้จุดมันอะ ไม่อยากโดนฉกด้วย วงกำลังบีบ โอ้โหรถเหลือเท่าตีน
เนียนเลย ไปแอบอยู่ไหนวะเนียนเลย
มันต้องอยู่แถวขอบวงเพื่อนผมว่า มันต้องพุชชีเบลสักขอบหนึ่งเพื่อน
ว่าแม่งอยู่ในวงแล้ว
โอเคปะ ผมโอ้โหผมไม่มีสโมกสักลูกเลยนะ หินบนหรือเปล่า
Marked a location.
เจอแล้วเจอแล้ว
Marked a location.
ตรงนั้นเหรอกี่ตัวเพื่อนตัวเดียวปะ
ตัวเดียวตัวเดียว
โหดแท
งูเห่างูเห่า
้
งูเห่าเนี่ย
โอ้โคตรเนียน แม่งนอนอย่างเดียวเลย ไม่ลุกเลยอ่ะ แบบกะฉกอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว มันกำลังจะคานเข้าวงเลยเพื่อนตรงนี้
Watch out!
เออแม่งไม่ลุกเลย กะฉกเลย
เออ
คานมาแจกระเบิด
มันเป็นเนินอะเนินเนินนะระวังนะเพื่อน มีใครไม่รู้สโมกมาทางผม เพื่อนเปล่า
ผมปลาผมปลา
เพื่อนระวังมันฉกนะ บนหัว โอเคเพื่อนเคลียร์ อืม